เอามาเลยเอาเลย
พี่แขกก่อนนะ
เอาพี่แพทก่อนเลย
แพทเลยแพทเลย เอายิงเลยยิงเลยเร็วเลย
มีโอ้ฉันมีไหม
เอาเรื่องเลย
เอาเลยเอาเลย
แม่แม่ตอบหนูนะ
พี่แพทเอาเลยจ้า
ค่ะ
ตอบเลยอ่ะไป
ไป
อ่ะแม่นะเข้าล่าสุดเลยนะแม่เนาะ
จ้า
มีคนไปตามเปิดวาร์ปว่าเออรูปเลิก
โปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยอย่าคือตอนเนี้ยมันไปไกลกันเยอะแล้วเอาง่ายๆเลยเขาคือเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่าแล้วก็แพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นน่ะมันมาจากไหนเพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไงแ
เออ อืม
อืม
พทแค่พูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า
อ่า
อ่า
ถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดไปเลยว่าไม่รู้รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ
อ่า
7 ปีแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ใช่แล้วมันก็เลยแบบ พอคนไปเหมือนแบบไปหาลูกหาอะไรเยอะแพทเองก็แบบคือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากพออย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็น เรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละไม่มีปัญหา
อืม เออ อย่างคนที่เปิดออกมามันตรงบ้างไหมคะ
แพทไม่ได้อ่านเลยเอาจริงๆคือเรา
เออ
รู้สึกว่า โปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อะ
อืมอืมอืม
เท่าที่เราคุยกันมา1 ปีเราไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมา7 ปีแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล
อืม
แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหนแค่รู้ว่าอะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วย support เราเรื่องงานเป็น back ให้เราในหลายๆเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีนึงเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอะให้เขาเดินออกจากเราได้เลยถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอา
อืม
แพทอยากได้คนคุยที่ support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเองแต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงภาพคู่หรือพยายามพูดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
อืมอืม เอออย่างแบบเนี้ยเหมือนแสดงว่า
เพราะชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
เออเหมือนแสดงว่าฝั่งนู้นแบบเขาค่อนข้างแบบอยากจะบอกไหมว่าเราคือแฟนแพทอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาไม่ได้คาดหวัง คือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่ามันจะพัฒนาแต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเคไม่ต้องคาดหวัง
อืม
ถ้าตราบใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอนฉะนั้นถ้าอยู่ ในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ถ้าการคุยกันแล้วรู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนี้ ให้เลิกคุยกับเราได้เลย
อืม
ให้
อืม
เราอนุญาตค่ะรูปเดียว จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดแพทไม่พลาดลง น้าเขาเยอะไปหน่อย
อ่า
อันนี้คือพูดเลยคือไม่มี
ใช้ว่าพลาดเลย
พลาดเลยเพราะจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้ว
อ่า
แพทไม่เคยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้วปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะ ปัญหาเลยคือเราไม่คิดว่าจะมีคนรู้ไอจีเขา
นาตาชาไงนาตาชาเก่ง
นาตาชาโรมานอฟไง
เออ
ส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายรูป คุณพลาดรูปที่3ได้ยังไง
เออตา
เออ
แพทเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะเรียกว่าโป๊ะไหม
มัน มั่ว
ลงไปแล้วมารู้ตัวตอนเช้า
เออ
อวยพรอะไรกันคะ
อ่า
เออ
อ้อ เห็นเยอะไปหน่อย
แพทจ๋า
อ่
เออ
ตอนนี้สรุปหนูโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
า
คือจริงๆอ่ะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด
อ่า
เพราะในระหว่างทางอ่ะแพทมีคนคุยตลอด
อ่า
อันนี้แพทพูดจริง
อ่า
เออ
ๆแล้วทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลา
อืมอืมอืม
คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นแพทก็เลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆเนิบๆ
เออ แสดงว่าคนเนี้ยคือไม่ใช่แฟนในอนาคตแน่ๆมันเออแล้วมันใน
แพทยังไม่รู้เลย ถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้
อืมอืม
ไปจนเรา40เนี้ย
เนี่ย
จนเราแบบโอเค หันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็เขาอาจจะใช่
การที่ไม่เปิดตัวมาเกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาด้วยไหมหมายว่ามันพอเปิดตัวปุ๊บแล้วมันก็อาจจะสะดุดเร็ว
หนึ่งเลยเกี่ยวกับตัวเราและตัวเขา
อืม
เรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเอง
อืม
แพทมองว่า14 ปียังไงก็ยัง
ยังห่าง
มันเยอะ
ห่างไป
ยังห่างไปใช่ไหม
ในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภาลัยเลยแต่เราอะผ่านมาหมดแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ
เออ
เรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่า คุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลย
อืมอืม
ในระหว่างที่ผม14อ่ะคุณเพิ่งแวะเองครับ
อ่
เออ
คุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเขายังยืนยัน
า
ว่าไม่ครับ ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆ
อืม
เขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
อย่างข่าวตอนนี้มันไปไกลว่าเขาเตรียมเปิดตัวเป็นแฟนใหม่แล้วตัวเขาเองมันมี feedback มาถึงตัวเขายังไงบ้าง
อยู่ในจุดเดิมไม่ได้มั่นคงที่สุด แค่นั้นพอใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมและไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรแพทขอแค่นี้
แต่ตอนนี้คือแพทก็คุยอยู่กับคนนี้คนเดียวป่ะคะ
อืม
คนเดียวเพราะว่า คนอื่นยืนระยะไม่ได้ คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้แล้วก็
อืม
ให้เขาไป
แม่
ป้ายอื่นใช่ป่ะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้นนานที่สุด
อืม
แล้วมันมีระยะเวลาที่ว่าถ้าเขาผ่านตรงนี้ไปได้ดีอาจจะขึ้นเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็ได้
มันมีแต่ในข่าว
อันเนี้ยเป็นคำถามว่า
หนูส่งให้ก่อนแล้วกัน
ในตัวแพทนะ แพทเชื่อว่าเขาก็มีคำถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีวะแพท นี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยัง เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายัง มองข้ามไม่ได้ ถ้าวันไหนเรามองข้ามเรื่องตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
โอเค แม่อินเสิร์ตถ่ายรูปสวยๆ